ได้ข่าวว่าเพื่อนที่ปัตตานีนะครับมีว่าวมากมายไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่ามีกี่ตัวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะตอนนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นี่ผมก็เดินมาแล้ว แกะสลักอย่างนี้ผมต้องเปิดออก เดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะมันจะเปิดยังไง เปิดออกมาหนึ่งข้างเดี๋ยวไปกันเลย โอเคไปกัน ปิงไว้แบบนี้ โอเคพร้อม โอ้ มันดีมากครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ วิ่งครับวิ่งครับ สวัสดีทุกคนผู้ชอบในการเล่นว่าวนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง t&d Farm นะครับวันนี้ ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับและวันนี้ผมก็จะมาที่ปัตตานีบ้านเพื่อนตรงนู้นนะครับได้ข่าวว่าเพื่อนที่ปัตตานีนะครับมีว่าวมากมายไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่ามีกี่ตัวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะตอนนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่ ได้ข่าวว่าไปรับลูกที่โรงเรียนเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วจะไปเอาสักตัวสองตัวไว้เล่นนะครับโอเคไป
ตอนนี้ผมก็เดินมาแล้ว ไม่ได้มาขโมยนะครับแต่ว่าเพื่อนบอกให้มาเอานี่เราก็เข้ามาในซอยนี้ นี่เป็นประตูโบราณนะครับ โอ้ผมต้องเปิดยังไงเนี่ยแกะสลักอย่างนี้ผมต้องเปิดออกโอ้โหเปิดออกมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันพร้อมๆกันนะครับ
เปิดออกมาหนึ่งข้างเปิดออกมาโอ้โหว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว โอ้มีหนึ่ง สองโอ้ตรงนู้นอีกหลายตัว โอ้นี่ก็เป็นว่าวควายปัตตานีนะครับไม่รู้วัวหรือควายนะครับสวยมากตัวนี้ โอ้แล้วติดกับผ้ายางด้วย โอ้มีงอนสวยๆเลยครับตัวนี้ อ๋อนี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สองนะครับทุกคน เอาเอาเอาหงอนก็หลุด เออไปดึงหงอนก็หลุดเอาใส่ไม้ เดี๋ยวดึงขึ้นมาดูโอ้ นี่มันว่าววัวหรือว่าวแพะกันแน่เนี่ย โอ้ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สามนะครับนี่เป็นว่าวจุฬา ไอ้สีดำนี่ก็เป็นว่าวนกนะครับและก็อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นว่าวนกเหมือนกัน โอ้ฝั่งนู้นหลายสีมาก นี่ก็จะเป็น อ๋อว่าววงเดือนโอ้ติดกับผ้ายางสวยเลยนะครับ ภาพอาจจะมืดหน่อยๆแล้วก็อันนี้ตัวสีน้ำเงิน ก็เป็นว่าววงเดือน และอีกตัวหนึ่งก็เป็นว่าวนกนะ โอ้สวยมากครับทุกคน เนี่ยผมชอบที่มันติดผ้ายางนะ นี่เป็นว่าวสไตล์ปัตตานีนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเล่นเบื่อหรือยังถ้าเบื่อแล้วว่าจะเอาไป จะเอาตัวไหนไปดีนะ เพื่อนๆช่วยเลือกหน่อยผมว่าจะลงว่าว วงเดือนตัวนี้ไปดูดี โอ้ดูการติดลวดลายนะมันจะเป็นผ้ายางหมดเลยนะ คล้ายๆพลาสติกนะพลาสติก อ่าพลาสติกกันแหละไม่ใช่ผ้ายางหรือว่าผ้ายางเออไม่แน่ใจช่างมันเถอะ โอ้เดี๋ยวจะเอาออกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาว่าวออกมานะเอาเฉพาะตัวที่ผมชอบนะ นี่ก็จะเป็นตัวแรกนะว่าววงเดือนปัตตานี นี่ก็ขนาดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนได้ตัวนี้ โอเคสวยนะตอนนี้แต่น่าจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย วงเดือนมันหักไปแล้ว เออนี่นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะว่าวนะผมชอบในการ ติดของเขานะ เอ่อทราบมาว่าเพื่อนเนี่ยก็ชอบเล่นว่าวมาก แต่ว่าน่าจะไม่ทำเองนะเพื่อนก็ไปอุดหนุนช่างทำว่าวมา โอเคมาดูตัวที่สองกันเลยตัวที่สอง ก็จะเป็นว่าวนกตัวนี้ นี่ว่าวนกตัวนี้นะครับก็ติดผ้ายางร่มเหมือนกัน การติดผ้ายางร่มเนี่ยข้อดีของมันคือไม่ค่อยขาดเท่าไหร่และก็ไม่ค่อยเปียก ลงน้ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สาม ตัวที่สามก็จะเป็นว่าวควายตัวนี้นะครับ นี่ว่าวควายตัวนี้ โอเคใช้ได้เลยตัวนี้ อ๋อลูกหลอดตัวนี้ก็จะทำกับท่อพลาสติกนะ ปกติที่เห็นเซียนว่าวหลายคนทำก็ทำมาจากไม้ไผ่แต่นี่ก็ทำมาจาก เอ่ออุ้ย ทำมาจาก เอ่อท่อนะท่อ พี วี ซี ขนาดเล็กๆก็เป็นการ ดี ไอ วาย นะของเหลือใช้ได้ โอเคนะครับเอ่อตัวนี้ ก็สวยใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูตัวที่สามที่สี่นะตัวนี้ก็จะเป็นว่าววงเดือน ส้มนะ ดูลักษณะการเหลาไม้ การเหลาไม้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของไม้ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะตามที่ผมได้ ดูของหลายคนมานะ เนี่ยมันต้องกินลมที่แรงนิดหน่อย การการเหลาปีก สังเกตดูนะครับ ปีกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะ ไว้เล่นลมแรงๆแต่ว่าวแถวสงขลาสตูลเนี่ยส่วนใหญ่จะปีกอ่อน นะ ปีกอ่อนกว่านะไม่ใช่ปีกอ่อนมาก นี่นะครับ ว่าววงเดือนตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นว่าวควายตัวนี้เหมือนกัน ก็ติดผ้าร่มยางเหมือนกันตัวนี้ ก็ไม่ได้ติดลายดอกอะไรมากมายนะ แต่ก็โอเคก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนกันนะ ส่วนสองตัวข้างในสามตัวข้างในนู้นก็เป็นว่าวธรรมดา ว่าวนกกับจุฬานะครับผมก็พาเพื่อนมามาดูนะผมก็อยากมาดูนี่ตื่นเต้นมากวันนี้ได้มาบ้านเพื่อนเจ้าตัวไม่อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวไหนดีเพื่อนๆช่วยเลือกผมหน่อย นี่ผมตัดสินใจไม่ถูก ผมอยากเล่นว่าววงเดือนตัวนี้จังเลย อืม บอกเอาตัวนี้ดีกว่า เออเดี๋ยวจะลองว่าวงเดือนตัวนี้ดีกว่า โอเคตอนนี้เราได้ว่าวแล้วเดี๋ยวไปกันเลย อ่ามีเชือกตั้งอยู่ด้วย เดี๋ยวจะเอาเชือกไปด้วยนะครับ อืม โอเคไป ประตูก่อน ไปเดี๋ยวเราไปลองปล่อยว่าวกันดูนะครับ แต่สภาพลมปัตตานีวันนี้เนื่องจากเมื่อวานฝนตกหนักนะ วันนี้ลมมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเค น่าจะขึ้นดีนะตัวนี้ ก็ต้องลองดูนะครับ รถผมจอดอยู่ตรงนี้ เอาใส่รถกันเลย โอเคไปกัน โอ้นะครับตอนนี้อากาศร้อนมากตอนนี้ประมาณสักบ่ายสาม บ่ายสามกว่าๆนะก็เดินมายังสนามที่เคยเล่น ห่างหายไปประมาณสองเดือน วันนี้เรากลับมาที่เดิมแล้ว ลมก็โอเคเลยนะครับวันนี้แต่ไม่รู้ไปทิศไหน และตอนนี้ผมก็อยู่ยังที่ป่าแดวะหรือว่าสนามบอลที่เคยเล่นว่าว ให้ทุกคนได้ดู มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคืออากาศร้อนมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองว่าวตัวนี้มันจะขึ้นดีหรือเปล่า ว่าวตัวนี้ก็ผมไปเอามา จากบ้านเพื่อนนะหรือเรียกง่ายๆว่าว่าวยืมเพื่อน ไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ โอ้มันดังแล้ว เดี๋ยวผมต้องหาที่ร่มก่อน อุณหภูมิตอนนี้เอ้ยลมไปทางไหน ลมไปฝั่งนู้นนี่หว่า ลมเปลี่ยนทิศครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ผมก็จะมาเล่นนะ จะมาเล่นว่าววงเดือนนะมาเล่นว่าวคนเดียวอีกแล้ว ไม่มีคนมาที่ป่านี้นะบ่ายสามครึ่งอากาศมันร้อนมาก แต่ว่าลมดีนะผมก็ต้อง ลองเล่นแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยแต่ลมมันเปลี่ยนทิศนะจากทิศตะวันตกไปทิศใต้แล้วตอนนี้ โอเคตามใจทิศไหนล่ะลมมาเล่นได้หมด เดี๋ยวผมต้อง เอาพิงไว้กับโคบอล ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวผมจะพิงไว้กับโคนเสาเนี่ย เสาโคบอล พิงไว้แบบนี้ นะ แต่ผมก็จะถือเชือกตรงนู้น ผมว่าผมอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็เชือกอยู่นี่ รอลงมาดีๆเดี๋ยวผมลองให้เชือกอีกนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าต้องปรับอะไรบ้างนะไปเอาของเขามา ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเจ้าของนะว่า ว่าวมันเอียงข้างยังไงอย่างนู้นอย่างนี้นะ แต่ว่าว่าวเขาเขาดีแหละ อยู่ที่เราถ้าเราเล่นเป็นก็ขึ้นถ้าเล่นไม่เป็นก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวเราลงมาอีกทีนึง โอเคพร้อม โอ้ มันดีมากครับตอนนี้ นู่นนะครับ อ๋อทำไมลมไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้หลุดมือ อืม พลาดเลยพลาดเลยเอาใหม่เอาใหม่โอเคพิงไว้เองพิงไว้อีกทีนึง เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึง โอ้ ปกติไม่เคยใช้นะครับแบบนี้จะใช้เป็นไม้กากบาท ไม้ปล่อยมาลองอันนี้เมื่อกี้ หลุดเลย รอลงมาอีกทีนึง ร้อน นะ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูในช่องนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วงนี้เล่นว่าวกันต่อนะแม้มันจะเข้าพฤษภาแล้ว และก็สวัสดีน้องๆหนูๆนะผู้ชอบในการเล่นว่าวด้วยเปิดเทอมแล้วตั้งใจเรียนนะ เออ เดี๋ยวรอลมมาอีกทีหนึ่งนะครับ ลมมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ไม่มีลม แต่ผมอยากรอลมมาแรงๆ เมื่อกี้กำลังกินลมพอดีเลยโอ้มันหลุด หลุดมือ ว่าไงจะขึ้นหรือยัง โอเคผมต้องจับให้แน่นนะ โอเคไป ปุ๊บ โอ้นู่นขึ้นไปแล้วครับ โอ้ขึ้นสวยมาก เดี๋ยวผมจะให้เชือกนะครับ อ่าผมจะให้เชือกแบบนี้ง่ายๆ โอ้ขึ้นดีมากครับ นู่น ขึ้นนิ่งด้วย ผาลาวสูตรของเพื่อน ผมต้องนั่งดีกว่า ดูว่าวผม ลมเริ่มมาแล้วครับ แต่ผมต้องนั่งชักอย่างนี้ ให้เชือกไปเลยครับให้เชือกไปเลย โอ้ขึ้นดีเว้ยเดี๋ยวนี้ ไม่ให้หลบแล้วทั้งนั้น เพื่อนก็เพื่อนนะ อืมเป่าป่าหลักแล้ว อืม อ๋อเป็นปืนลาวว่าว อืม อยู่บนหัวเป้งแก อืมอยู่บนหัวผมแล้วอืมลอยลมได้แล้ว โอเคนะวันนี้ได้แค่นี้ เออเล่นหลายรอบนะ นี่วิธีว่าการเอาว่าวลงนะ ถ้าหากมันถ้ามันแบบนี้อ่ะเราหย่อนให้มัน เออ โอ้ ทนจริงๆว่าวนี้ แหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูและติดตาม ถามว่าเล่นว่าวจนถึงเมื่อไหร่นะตราบใดมีลมผมก็ยังเล่นต่อตอนนี้ก็ทำว่าวไปเรื่อยๆนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นี่กับว่าวตัวนี้ว่าวว่าวเพื่อนนะตัวใหม่ โอเค ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับบอกเพื่อนแบบนี้ดีกว่าบอกมันขาดศูนย์ไปแล้วหายไปแล้วเออนะ นะทุกคนอย่าบอกใครนะ เพื่อนผมคงไม่ได้ดูคลิปนี้แต่ถ้าเพื่อนเข้ามาดูก็ ก็บอกเพื่อนด้วยนะว่ามันขาดศูนย์ได้แล้วนะผมไม่ให้กลับแล้วตัวนี้ เออผมชอบมากขึ้นดี ไว้แข่งผ่าหลักปีหน้ามันผ่าหลักแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย